ไปเล่นในห้อง เดี๋ยวพ่อเปิดห้องให้นะห้องอยู่นู่นนะ มาเร็วๆคานมาลูกไปไปเล่นในห้องตั้ง นี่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  มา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  มาเล่นในห้องมันแล้วเร็วนี่ นี่ เปิดไฟ ระวังค่ะขอบไม้ค่ะระวังค่ะ นั่นไงค่ะ พอนอนดีกว่า เอออ่านหนังสือเด้ออ่านหนังสือไปเด้อ โอเคไหนปลาปลาไหนไหนปลาวานปลาวานอยู่ไหนปลาวานชี้ปลาวานให้ดูหน่อย ปลาวานอยู่ไหน
ปลาวาฬอยู่ไหนลูก
ตาถ้ามานั่งนี่มาต้ามันจะได้อุ่นๆ